ไปทั้งมลทินน่ะบุญมันจะเกิดขึ้นได้เหมือนน้ำก็ได้ประโยชน์ไม่เต็มที่อ่ะอย่างนั้นวันนี้นะตั้งใจโยมพ่อขยับมาตรงนี้สักนิดโยมแม่นั่นแหละก็นั่นแหละไม่ต้องโยมเดี๋ยวโยมพ่อมานั่ง ตรงนั้นเนาะ เออ อยากตอนนี้นึงวันนี้เป็นโอกาสดีโยมเออ ดีใจไหมโยมดาได้บวชลูก
ต้อง หมุนไปหาแม่
บางคนรอแล้วรออีกรอจนไม่ได้บวช ลมหายตายจากไปก็มี บางคนมีโอกาสจะได้บวชอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้มีบุญมากเหมือนอย่างพระโยมที่เป็นอยู่วันนี้ อย่างนั้นแหละวันนี้ก่อนที่จะให้ลูกของเราเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ นะเออก่อนที่จะให้พ่อให้แม่มากราบมาไหว้เรา วันนี้ถึงอยากให้พ่อนาคได้ตั้งใจสักนิด กว่าที่เราจะมีวันนี้มาได้ เราอาศัยพ่ออาศัยแม่ เขาบอกว่าข้าวเนี่ยอาศัยนาเป็นแดนเกิด ฉันใด ลูกผู้หญิงชายก็อาศัยพ่อแม่เป็นแดนเกิดฉะนั้น วันนี้นาคเองมีโอกาสได้ ตัดสินใจบวชเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ ก็ถือว่านำมาซึ่งความปลื้มปิติยินดีใจให้เกิดมีแก่พ่อแม่อยู่แล้วในเบื้องต้น อันที่จริงในอดีตที่ผิดพลาดต่อพ่อแม่มา ถึงจะเคยทำผิดก็ลูกทำถูกก็เลื่อน ท่านคงไม่สามารถที่จะตัดเราออกไปจากอกของท่านได้ แต่ถึงอย่างไรก็ดีสิ่งที่เราทำไปแล้วย่อมที่จะเป็นโทษเป็นภัย วันนี้ถึงอยากให้นาคได้นำเอากายที่พ่อแม่ให้มาเนี่ยมาระลึกนึกคุณท่าน ขอขมาลาโทษท่าน เพื่อที่ว่าการบวชของพ่อนาคต่อไปจะได้บริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีมลทิน อานาคคุกเข่าขึ้นซะก่อนนะนาคนะ ตั้งใจฟังพระอาจารย์ซะก่อน ประนมมือขึ้น พิจารณาดูบุคคลที่นั่งอยู่ตรงหน้าของพ่อนาคในขณะนี้ซะก่อน คนหนึ่งนั้น นาคเรียกท่านว่าพ่อ อีกคนหนึ่งนาคเรียกท่านว่าแม่ เราทุกคนถือกำเนิดเกิดมา เราอาศัยพ่อแม่เป็นแดนเกิด อย่างนั้นวันนี้ พ่อนาคถือว่าเป็นลูกที่ดี ที่ได้มาแสดงออกซึ่งความระลึกรู้ในคุณที่พ่อแม่เคยมีแก่เรามาก่อน จะได้นำเอากายที่ท่านให้เรามาไปบวชเป็นพระเป็นสงฆ์เพื่อเป็นการทดแทน ตอบแทนในคุณทั้งหลายที่พ่อแม่ได้เคยอุปการะเรามา อย่างนั้นแหละก่อนที่จะถึงเวลานั้นถึงอยากให้นาคได้ขอขมาท่าน ในความผิดพลาดใดๆทั้งหลายในอดีต ก็เป็นธรรมดาอยู่นั่นเองเพราะว่าเราเป็นปุถุชน ความผิดพลาดก็ย่อมเกิดย่อมมีอย่างแน่นอน แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขในส่วนตรงนั้นได้เพราะมันผ่านไปแล้ว แต่ว่าแต่นี้เป็นต้นไป ถึงอยากให้พ่อนาคได้ตั้งจิตตั้งใจ เร่งสร้างรีบทำแต่คุณงามความดีให้พ่อแม่ท่านได้รู้ได้เห็น มันจะได้เป็นประโยชน์แก่ตัวเรา แก่พ่อแก่แม่ของเรา ขยับไปตรงหน้าพ่อซะก่อนเข้าไปใกล้ๆนะลูกนะ มองดูผู้ชายคนนี้ สักนิดหนึ่ง นาคเอ๋ย ผู้ชายคนนี้ในอดีตท่านก็ใช่จะยอมอะไรให้แก่ใครง่ายๆ นาคเป็นผู้ชายย่อมเข้าใจในเรื่องศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย แต่นาคเชื่อไหม ผู้ชายคนนี้ท่านยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนาคมาโดยตลอด ยอมทำงาน เก็บหอมรอมริบจะยากลำบากอย่างไรพ่อก็ยอมนะลูกนะ เพื่อเพียงมุ่งหวังอยากให้ลูกเกิดมา จะได้ไม่ทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนเหมือนกับท่าน อย่างนั้นแหละสิ่งใดก็ตามที่เจ้าทำให้พ่อเสียใจในอดีต วันนี้ที่พอจะจดจำได้ นึกถึงเหตุการณ์เหล่านั้นซะก่อน ประมวลไว้ในความรู้สึกของเจ้า เมื่อพร้อมแล้ว ให้พ่อนาคก้มกราบลงที่ตักของพ่อเลยนะลูก โยมพ่อลูบหลังให้กับนาคสักนิด นาคเอ๋ย ความผิดพลาดใดๆก็ตามลูก วันนี้ขอให้เป็นอโหสิกรรมแก่เจ้า ปราชญ์เมธีชนท่านกล่าวไว้ไม่ผิดหรอก บอกว่าอันชายใดให้กำเนิดเกิดมนุษย์ โลกสมมุติเรียกว่าพ่อก่อเกิดผล พ่อพ่อพ่อก่อกำเนิดให้เกิดตน เติบโตจนมานี้นี่เพราะใคร ถึงแม้ท่านไม่มีนมให้อมดูด ปากท่านพูดจิตกระสันไม่หวั่นไหว พ่อรักลูกห่วงลูกกว่าผู้ใด จะหาใครเหมือนพ่อฉัน นั้นไม่มี เอาละ ขยับไปตรงหน้าแม่ ตั้งใจดูผู้หญิงคนนี้สักหน่อย เขาบอกว่าผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอ แต่นาคเอ๋ย แม่ของเราไม่ได้อ่อนแอเหมือนอย่างคำที่คนอื่นเขากล่าว ท่านเป็นบุคคลที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง ท่านเป็นบุคคลที่ยอมเสียสละทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพ่อนาคมาโดยตลอด ท่านให้พ่อนาคได้อาศัยท้องอาศัยครรภ์ท่านเป็นแดนเกิด แปดเดือนเก้าเดือนแม่ทุกข์ยากลำบากเหลือเกิน แม้ในคราวจะหลุดรอดพ้นจากครรภ์ ท่านก็ต้องเอาชีวิตเข้าแลกเอาชีวิตเข้าเสี่ยง ท่านจะหาเหตุผลจากที่ไหนทำไมถึงจะต้องเสี่ยงถึงขนาดนั้น ถ้าไม่ใช่เพราะความรักที่ท่านมีให้แก่เจ้ามาโดยตลอด เจ้าจะหาบุคคลใดในโลกนี้ที่มีความรักให้แก่เจ้าเสมอเหมือนหญิงที่นั่งตรงหน้าไม่มีอีกแล้ว นานแค่ไหน ที่เราไม่ได้หวนมากราบมาไหว้ท่าน วันนี้สิ่งใดก็ตามที่เจ้าทำผิดพลาดต่อแม่มา จะได้ขอเป็นอโหสิกรรมแก่กันและกันเสีย พร้อมแล้วให้นาคกราบลงที่ตักแม่เลยนะลูก โยมลูบหลังให้กับนาคสักนี้ นาคเอ๋ย ตักที่เจ้าก้มหมอบกราบในขณะนี้ ไม่มีสถานที่ใดในโลกจะปลอดภัยได้เสมอเหมือน เจ้าได้เคยได้พักผ่อนอาศัยตักของแม่ในการพักผ่อนหลับนอน ดื่มกินขับถ่าย เหนือจากเรือนตักขึ้นไปท่านเรียกว่าเรือนคลัง นาคได้อาศัยท้องอาศัยครังท่านเป็นแดนเกิด ยากลำบากอย่างไรกล่าวให้นาคได้ฟังมาแล้ว ตรงนี้พระอาจารย์ อยากให้พ่อนาคนั่งพับเพียบ เหมาะที่ตักแม่สักนิดหนึ่งลูก เข้าไปใกล้ๆนะ ตั้งใจฟังพระอาจารย์ ปราชญ์เมธีชนท่านกล่าวเอาไว้ โยมลูบหลังให้กับพ่อนาคเรื่อยๆแม่สละสวยสละสาวคราวอุ้มท้อง แม่ไม่ร้องแม่ไม่บ่นแม่ทนได้ แม่ถนอมจนรังแก่แม่เต็มใจ จะหาใครเหมือนแม่แพ้ทุกคน ครบสิบเดือนเคลื่อนคลอดรอดชีวิต แม่ใกล้ชิดลูกน้อยคอยฝึกฝน ถึงลำบาก อย่างไรใจไม่ทน สายเลือดข้น เต้าไม่กลั่น ปั่นลูกกิน ใครลืมคุณแม่ คนนั้นก็แย่ เต็มที ฟังฉันเรา เรื่องนี้อย่าเพิ่งหนีแน่งนาย เป็นเรื่องจริงไม่ใช่จะอิงนิยายหลงรักเมียลืมแม่ได้ ลงผัวไป ลืมพ่อเลย ใครลืมพ่อแม่ คนนั้นก็แย่ เต็มทนลูกหญิงชายมีกี่คนพ่อแม่ก็ทนเลี้ยงมาได้ ได้ดิบได้ดีแล้วทำมานี้หน้าไป พ่อแม่คนเดียวเลี้ยงไม่ได้ ไม่สนใจ กลับมามอง คลอดลูกเกือบตายโทหัวใจ จะแย่ น้ำตาตกอกแทบแตก เลี้ยงลูกคนแรก ถึงคนสุดท้อง ทำงานเหนื่อยกายเหงื่อไม่ไหลหลังน้องลูกเขาอายเพื่อนพ้องก็ทำเป็นมอง ไม่เห็น พระคุณพ่อแม่ ที่ท่านแผ่ เมตตา อุตส่าห์กล่อมเกลี้ยงเรียงมา จนวาสนา สูงเด่น พ่อแม่เพียงคนมาช่วยให้พ้นลำเค็ญ มาหาพ่อแม่ ตอนเป็นดีกว่ามาเห็น ตอนตายพระคุณพ่อแม่ ที่ท่านแผ่ เมตตา อุตส่าห์กล่อมเกลี้ยงเรียงมา จนวาสนา สูงเด่น พ่อแม่เพียงคนมาช่วยให้พ้นลำเค็ญ บวชพระให้ทัน ตอนเป็นดีกว่าบวชเน้นหน้าไฟ พ่อแม่ก็แก่เฒ่า จำจากเจ้าไม่อยู่นาน จะพบจะพ้องผ่านเพียงเสี้ยววานของคืนวัน ใจจริงไม่อยากจากเพราะยังอยากเห็นลูกหลาน แต่ชีพไม่ทนนานย่อมร้าวรานสลายไป ขอเถิดถ้าสงสาร อย่ากล่าวขานให้ช้ำใจ คนแก่ชะแลวัยคิดเผลอไผลเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่าเพียงเมตตาเอื้ออาทร ให้กินและให้นอนคลายทุกผ่อนพอสุขใจ เมื่อยามเจ้าโกรธขึงให้นึกถึงเมื่อเยาว์วัย ร้องไห้ยามป่วยไข้ ได้ใครเราก็ปลอบโยน เฝ้าเลี้ยงจนโตใหญ่แม้เหนื่อยกายก็ยอมทน หวังเพียงจะได้ยนเติบโตจนสง่างาม ขอโทษถ้าทำผิด ขอให้คิดทุกๆอย่าง ใจแท้มีแต่ความหวังติดตามช่วยอวยชัย ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่ง มีหรือหวังอยู่นานได้ วันหนึ่งคงล้มไป ทิ้งฝั่งไว้ ให้วังเวง นาคเอ๋ย วันนี้โชคดีของเราพ่อแม่ยังสามารถรับรู้ การกระทำกล่าวให้เจ้าได้ฟังว่าบวชพระให้ท่านตอนเป็นดีกว่ามาบวชเณรหน้าไฟ ถึงเวลานั้นท่านจะรู้สึกดีใจหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ เอานะ ตั้งใจคุกเข่ากราบท่านอีกสักสามครั้งสินะ กราบพ่อกราบแม่เหมือนกราบพระ กราบครั้งที่หนึ่งนึกถึงคุณที่ท่านให้เกิด กราบครั้งที่สองนึกถึงคุณที่ท่านเลี้ยงดู กราบครั้งที่สามนึกถึงคุณที่ท่านให้ชีวิตเรามา สาธุ กราบพ่อกราบแม่นึกถึงคุณท่าน เอาละ นี่ก็คือฝากให้พ่อนาคได้มีโอกาส เดี๋ยวก่อนที่จะเข้า